ครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูผ้าที่ทางเราให้ไปนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่4ชิ้นนะครับ ก็จะเป็น พื้นนะครับ ผมก็จะเขียนว่าพื้นไว้นะครับ ซึ่งพื้นนี้จะยาวกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็น ส่วนบนนะครับ ด้านบน นะครับ ก็ด้านข้างนะครับ2ชิ้น แล้วผมจะทำ mark ลูกศรไว้ให้นะครับ ว่า อันนี้จะเป็น center นะครับ แล้วก็เอาขึ้นติดด้านบน เดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบผ้ากันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ปูพื้นก่อนเลยนะครับ แล้วก็ยก โครงมาวาง ให้ได้ระดับกึ่งกลางนะครับ พอวางได้กึ่งกลางแล้วนะครับ ก็ต้องนะครับเช็คทุกด้านนะครับ ว่าพอดีไหมนะครับ โครงก็ต้องตอกให้แน่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตอกไม่แน่นขนาดอาจจะใหญ่กว่าผ้าได้นะครับ เช็คทุกฝั่งครับก่อนที่จะ ติดกาวนะครับ ต้องให้ balance กันนะครับ พอเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็ติดกาวนะครับ ติดกาวไว้ก่อน เพื่อให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ผมจะให้นะครับ เป็นกาวสองหน้าไปนะครับ ติดนะครับ ขอบนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ ติดให้หมดนะครับ ติด นะครับ เพื่อที่จะยึดผ้านะครับ ยึดแผ่นยางไว้ก่อน นะครับ ติดกาวเสร็จนะครับ ยึดฝั่งด้านความยาวก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่ง ครับ แล้วค่อยมายึดด้านข้างนะครับ ทีนี้ก็ ดึงผ้านะครับ ด้านข้างขึ้นนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ดึงให้ตึง ครับ ก็จะเหลือมุมปีกอย่างนี้นะครับ ก็พับเข้านะครับ ใช้กาวติดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยยึดสกรูตอนเสร็จสิ้นงานนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรง หลังจากพับมุมทั้ง4ด้านแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาใส่ ผ้าด้านข้างก่อนเลยนะครับ ด้านจั่วนี่ครับใส่ด้านข้างอีก2ชิ้น หลังจากพับมุมทั้ง4ด้านแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาใส่ ผ้าด้านข้างก่อนเลยนะครับ ด้านจั่วนี่ครับใส่ด้านข้างอีก2ชิ้น วิธีติดด้านข้างนะครับ ส่วนแผ่นปิดด้านข้าง ผมจะทำ mark center ไว้ให้นะครับ คือส่วนนี้จะเป็นด้านบน เพื่อให้ลูกค้าวางกึ่งกลางได้ง่ายๆนะครับวางประมาณนี้แล้วครับ แล้วก็ติดกาวไว้ก่อนนะครับ จุดที่1นะครับ แล้วก็ดึงผ้าลงมานะครับแล้วก็มาติดส่วนขอบก่อนนะครับ วัดขอบสองฝั่งนะครับให้เสมอนะครับยึดขอบก่อน ยึดขอบทั้งสองฝั่งนะครับ ยึดขอบไว้นะครับ แล้วก็มาดึงนะครับ ดึงผ้าชายแผ่นยางด้านล่างนะครับ ให้ตึงนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็พับเข้านะครับ แล้วก็ใช้ กาวนะครับติดให้สนิท นะครับทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ครับ หลังจากนะครับที่เราติด ด้านข้างทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แผ่นด้านบนกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับนำแผ่นยาง ด้านบนสุดนะครับมาวางนะครับ แล้วก็เทียบดูก่อนนะครับ ซ้ายขวานะครับเสมอไหมนะครับ ชายด้านล่างนะครับโอเคไหมนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับจะใช้แค่นิดเดียวนะครับ หลังจากนะครับใส่ผ้าแผ่นด้านบนนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ติดกาวด้านล่างก่อนเลยนะครับ เพื่อยึดแผ่นด้านบนนะครับ วัดขอบให้เสมอนะครับ แล้วติดด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็มาเก็บด้านข้างนะครับ เก็บด้านข้างนะครับยึดด้านข้างก่อน ทั้งสองฝั่งเลยนะครับด้านหลัง อันนี้คือการทำด้านหลังนะครับ ยึดให้แน่นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องติดกาวก่อนนะครับ เสาด้านนี้ ติด นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มายึดกาวนะครับด้านบน นะครับ ดึงผ้าให้ตึงนะครับ แล้วก็ติด หลังจากนั้นนะครับ ก็มาเก็บด้านข้างลงอย่างนี้นะครับ พับด้านข้างลง ก็จะได้ด้านหลังที่ตึงแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันติดกาวนะครับ แล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ ปิดลงไป นะครับ ติดกาวให้สนิท ครับผมหลังจากที่เราติดกาวไว้คร่าวๆแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ ด้านข้างนะครับดึงให้ตึง อะไรต่างๆนะครับเช็คให้ดีนะครับ ทาแค่ตรงนี้นะครับส่วนด้านหน้าเราไม่ต้องทากาวนะครับเพราะเราต้องการเปิดปิดนะครับ ก็จะเหลือไว้นะครับ ด้านหน้า เอาฝั่งไหนก็ได้นะครับเป็นด้านหน้านะครับแล้วแต่ลูกค้า